สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิว ของที่ ของเป็นแบบ เป็นสกุชชี่แล้วก็ น้ำตาลสลามนะคะ ก็อย่างแรกก็เป็นปังแผ่นค่ะ เดี๋ยวนะเอาออกไว้ก่อน แล้วก็เป็นปังแผ่นค่ะ อันนี้เอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวพี่รีวิวด้วยนะ
อันนี้เป็นแยมราดนะคะ
เห็นว่า ปังแผ่น
อันนี้เดี๋ยวแยมราดให้นะ
หน้าฟันขาว มีด้วย อันต่อไปก็จะเป็นแซนด์วิช
เฮ้ยกินได้ปะคะ
กินได้ค่ะ
ขอกินแบบ
ถ้าเกิดมันมีแป้งนะคะ โดนัท คิตตี้ โดนัท บัชบันหน้าจุ บัชบันจะมีสองอันนะ นี่
มาเดี๋ยวแยมราดให้นะคะ เอาเดี๋ยวแยมราดให้ค่ะชื่อ
เนี่ย เดี๋ยว นี่ค่ะโอ้ยนี่ออก
ค่ะ ราด
แล้วไม่ต้องลูกนี่ค่ะ เป็นสองอันนี้นะบัชบัน แล้วอันต่อไปจะเป็น มากรองค่ะ เสียงโอเวอร์หน่อยนะ อันต่อไปจะเป็นไอติมค่ะ
อันต่อไปจะเป็นขี้ค่ะ
เอ้ยออกไหม อันต่อไปจะเป็นปังแผ่นค่ะ
เฮ้ยฟ้า
อัน
มาแล้วไม่บอกนะ
ต่อไป เป็นหน้า
กันมาวันนี้
คิ้วเข้ม
ไอ้แป้งไปไหนกันนะก็อยู่แต่บ้าน
ต่อไปจะเป็น
เอาเหรอ
บัสบันค่ะ
เฮ้ยทำอะไรวะ เราเพิ่งกลับมา
อันนี้เป็นมันกัดเหรอคะ
ป้าวันนี้เขามีงานที่โรงเรียนอ่ะ
อันนี้เป็น ปังยาง
ให้แม่ไปขายของอ่ะ
อะไร
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อ๋อไม่เป็นไรลูก
โดนัทคิตตี้ค่ะ
เราไม่ต้องไปขายหรอกแม่เราทำงาน เราจะ
แล้วจะเอาใครไปเดินกับหนูอ่ะถ้าไม่มีใครไปก็อยู่ในห้องคนเดียว
โดนัทคิตตี้
นะ
มากระลองค่ะ
ยายก็ไปไม่ได้
อันต่อไปจะเป็นน้ำตาลนะ
ไม่ใช่น้ำตาเอเลี่ยนสลาม
เอ้ยสลาม มีสองอัน
นี่เอาไปทำอะไรอะ
เอาไปดูฝุ่นจากคีย์บอร์ดได้
มัน
นี่ค่ะ
ไอ้นั่น มันล้างมือได้เลย
หมดแล้วค่ะบ๊ายบาย
จริงเหรอ?